Cover เหมือนขั้นเทพ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์นีเวีย สายการบินไทยแอร์เอเชีย
กลับเข้าสู่ The Cover เหมือนขั้นเทพนะฮะในรอบการแข่งขันตัวต่อตัวนะฮะมาถึงผู้แข่งขันคู่ที่ 2 กันดีกว่านะฮะเขาก็คือคุณทวีและคุณแดงกับเพลงมาลัยดอกรัก
หอมมาลายพี่ชายรับมา จากเจ้า รับมาจากสาวเล่นเอาหัวใจ ชายสั่น พวงมาลัยของดวงใจ ผูกพัน ต่างพยานรักกัน ไม่ว่าคืนหรือวัน จิตลำพันถึงเธอ หลับละเมอเพ้อไป แม่พวงมาลัยขวัญใจอยู่ไหน เรา
น้องมาลายเก็บใจไว้คอยพี่ก่อน ถึงยามพี่นอนกลิ่นขจรน้ำมาลายเจ้า พงมารินนี้จะคอยหยอกยาว จูบมาลายเบาเบา จะไม่ยอมให้เช้า ให้นานหนาวแสนนาน ดังดวงมานควันเรือน ให้เป็นเพื่อนเตือนรักเราเจ้า เจ้า
อ่ะตอนนี้เรียกว่าปะทะกันแบบตัวต่อตัวเป็นยังไงบ้างพี่ท็อปทั้งคู่
ค่ะ ก็พี่ทวีหรือว่าเพลงนี้มันอาจจะเป็นทำนองช้าแล้วพี่เขาก็เลยเห็นว่ามันช้ามากใจร้อนเลยโดดค่อมไปบ้าง นะคะ แต่ว่าในเรื่องของการร้องต้องบอกคุณแดงเขาก็จะร้องได้คมชัดร้องได้ดี
พี่เอฮะ
คุณทวีครับคุณทวีขึ้นมาก็มีเพี้ยนนะครับแล้วก็ระวังเรื่องอักขระเยอะมากเยอะมากไม่ว่าจะเป็นคล้องมาลัยเป็นคล้องมาลัยหมดเลยนะครับแล้วก็คำว่าหรือก็เป็นหรือไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ
เรื่องคุณทวีคุณแดงล่ะเป็นยังไงบ้าง
ส่วนคุณแดงเนี่ยนะครับคือลื่น
อะไรลื่นฮะ
ลื่นไหลลื่นไหลลื่นไหลร้องได้ลื่นนะครับถ้าความเป็นธรรมชาติในตัวของพ่อชายเนี่ยคุณทวีมีมากกว่าแต่คุณแดงเนี่ยพยายามที่จะเป็นพ่อชายนะครับเพราะฉะนั้นมันจะปั้นเสียงแต่เขาเก็บรายละเอียดของพ่อได้เกือบทุกลูกเลยในตรงนั้นนะฮะ
อ๋อ
อย่างที่เอว่าแหละ ด้านอักขระเขาได้
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าทางนี้คล้ายๆพยายามอยากจะเป็นชายเมืองสิงห์อ่ะ แล้วก็มันจะมีหน่วงๆบางนิดๆหน่อยๆ
หน่วง
นะเลยก็ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงเหมือนกัน
แต่ว่าพ่อก็ต้องตัดสินใจเนาะ
ต้องตัดสินใจ
กรรมการทั้ง3ท่านคิดว่าคุณทวี เหมือนหรือไม่เหมือนครับ กดครับ
ได้ครับ
พ่อเอาเลยพ่อหนึ่งเขียว คิดว่าคุณแดงเหมือนหรือไม่เหมือน กดครับ ไอ้ยะ หนึ่งเขียว กรรมการต้องประชุมแล้วนะฮะว่าจะเลือกใครให้เป็นผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะฮะระหว่างคุณทวีและคุณแดงเชิญประชุมครับ
เอากัน
ไม่รู้พ่อคิดว่าให้
ขอให้ศิลปินขั้นเทพของเรานะฮะอาชัยเมืองสิงห์นะครับเป็นผู้ประกาศหนึ่งรายชื่อที่ให้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ
ทวี ให้ทวี
ขอบคุณครับขอบคุณคุณแดงด้วยครับ เชิญครับ มาถึงผู้แข่งขันคู่ที่3นะฮะระหว่างคุณด้าและคุณวัดกับเพลงกิ่งทองใบหยก
สุขจริง นักกิ่งทองสมแล้วผู้ครองน้องเป็นเศรษฐี พี่ไม่อิจฉาเพราะว่าบุญพี่ไม่มีเทียมน้องคนดีที่เคยจับจองกิ่งทองใบน้อยถึงลอยลู่ลม สุดเหนียวโน้มเพราะลมแรงผลักลา
ได้ยินเสียงโห่ดังแพ้เป็นบ้าครั่งแล้วทั้งเววา เยี่ยงคู่บ่าวสาวเขาควงเคียงคู่มา เห็นน้ำสังพาน้ำตาพี่หลังริน ได้ยินได้รู้ได้ดูกับตา หมดวาสนาเพราะว่า อำนาจเงิน
กิ่งเอ๋ยแม่กิ่งงามเห็นใจนงครามแล้วยังห่างเหินเจ้าสุขเลิศล้นที่สิทนก้มหน้าเดินความหลังล่วงเกินมาขอขมา ที่เป็นผู้แพ้เหมือนแพ้อับปลา
ต้องแรมร้างหาทางไม่เจอ
คุณเถิบไปหน่อยได้ไหมฮะ ฉันจะโดนเบียดจะออกไปนอกกรอบทีวีแล้วนะฮะ อาชายฮะคู่นี้เป็นไงฮะ
สำหรับวัดอ่ะ
คนไหนวัดอะฮะ
วัดคนนี้นะพ่อ
อันนี้วัด
วัดคนนี้ นี่คุณด้า
อันนี้วัดอันนี้ด้า
ด้า
งงแล้ว
เสื้อฟ้า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เลย ไม่
เอางี้พ่อ
เอาพ่อ
ไม่ยากไม่ยากพ่อบอกเสื้อฟ้าเป็นไงพ่อเสื้อฟ้า
เอางี้
โอ้ยเอาท็อปก่อนท็อปก่อน
ไปที่พี่ท็อปก่อน
พี่ว่าด้าเนี่ยเขาออกมาแล้วเขาร้องแล้วสบายๆแล้วเขามีความเป็นเขาเรียกอะไรกลิ่นอายของความสำเนียงลูกทุ่งอ่ะเขาชัดแต่อย่างคุณวัดเนี่ยแกจะร้องนาสิกแกจะน้อยกว่าคุณด้า
คุณด้านี่คือแม่นทำนองเพราะฉะนั้นมันก็จะร้องได้ไหลลื่นกว่ากันแต่ส่วนของคุณวัดเนี่ย ลูกเอื้อนต้องเพิ่มอีกครับมันยังมีอยู่ในนั้นด้วยนะฮะ
ก็อย่างที่เอเขาก็ท็อปเขาบอกอะจะต้องเพิ่มเพราะเพลงนี้มันเป็นเพลงเกี่ยวกับ ทำนองจากลิเกมาแต่ทางนี้เขาอาจจะพลาดวางบางคำไว้ที่อักขระแต่ว่าเขาก็ยังเป๊ะอยู่อย่างอื่น
อ่ะทีนี้จะต้องตัดสินแล้วนะฮะคุณวัดเหมือนหรือไม่เหมือนครับ กดครับ ไม่เหมือนสามแดงนะฮะกรรมการทั้งสามท่านคิดว่าคุณด้าเหมือนหรือไม่เหมือนครับ กดครับ ทองเขียว เพราะฉะนั้นผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปคุณด้าครับขอบคุณคุณวัดด้วย
คล้ายๆกับว่าอาชีพหลักไม่ได้เป็นตำรวจ
ผมร้องเพลง
ก็ยังร้องอยู่นะคะ
ก็ยังร้องอยู่
อาชีพการงานก้าวหน้าไหมฮะ
ก้าวหน้า ร้อยตำรวจ
Cover เหมือนขั้นเทพ